จับตาพายุคาจิกิ ทั่วไทยเตรียมรับมือ ฝนตกหนักถึงหนักมาก เปิดรายชื่อพื้นที่เสี่ยง ฝนตกหนัก จังหวัดไหนบ้าง ติดตามได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ ช่องสายลมและแสงแดด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ วันนี้ต้องแจ้งเตือนกันเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนคาจิกิ ที่แม้จะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ยังคงส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ โดยล่าสุดวันนี้ 26 สิงหาคม 68 พายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิ ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วนะคะ บริเวณแขวงบริคำไซ ประเทศลาว มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากจังหวัดบึงกาฬไปทางทิศเหนือประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตก และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก่อนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือที่จังหวัดน่านในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ จากอิทธิพลของพายุดังกล่าว จะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้เส้นทางเดินของพายุ เช่น เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองบัวลำภู เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และลำปางค่ะ ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็จะได้รับผลกระทบทางอ้อมด้วยเช่นกันค่ะ จึงขอเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรง รวมถึงฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก มีดังนี้ค่ะ